วันนี้เราซื้ออันนี้ครับ อันนี้ เอา โอเค โอเค วันนี้จะเล่นเกมอันนี้ครับ นี่ นี่ เกมที่ยาก ประเทศไทย กูประเทศอยู่ประเทศไทยนะ วันนี้เราจะวาดประเทศสกอตแลนด์ ฮะ ยุโรป ยุโรปอยู่ไหน ยุโรป ยุโรปอยู่ที่ไหน ประเทศสกอตแลนด์ไม่มีครับ เฮ้ย เอ้า ใคร สวัสดีครับ กูเอาแอนตาร์กติกาเหี้ยอะไร ใช่แอนตาร์กติกา แอนตาร์กติกหมู ยูโอ อีจะ ฮะ ครอบคลุม กูบอกว่าเลย ประเทศนี้มีแต่ประเทศผี เอเชีย ประเทศสกอตแลนด์ อย่าวาดประเทศสกอตแลนด์เลยอันดับที่ 1 ทำอย่างนี้ เหมือนประเทศอะไรก็ไม่รู้ เด็กช่างรักประเทศอินโดนีเซีย โอ้ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแน่นอน ประเทศสกอตแลนด์ครับ ฮะ อะไร วาดมือล้อ โอ้ย มันยาวเกินไป ไอ้สกอตแลนด์ ยาวไป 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 โอ้ โลลบ แต่ได้ตาฉันเลยเหรอ มีดวงตาด้วย คุณประเทศสกอตแลนด์ กูวาดให้แล้ว โอ้ วาดนิดนึง คุณสกอตแลนด์ครับ ผมจะวาดเสร็จแล้วครับ จานเต็มที่เลยครับ คุณสกอตแลนด์ เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 ใกล้กันแล้ว โอ้ ไม่ว่าแล้วกัน กูไป แม่งชิบหาย กูลบทิ้งแม่งเลย ไม่มีอะไร กูพึ่งอย่างเดียวเลย เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย วาดแม่งกัน วาดให้ใหญ่เลย อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งในโลก โอเค วาดเร็ว วาดเร็ว โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมปิดกล้องซะก่อน โอเค เดี๋ยว โอเค